ครับอาจารย์
สาม กลับวัดแล้วนะครับมันจะกลับวัดแล้วนะครับพอสังเชื่อสาวพทีครับจากขอนแก่นนะครับ
โอ้ยไฟนักใจเด้ไม่ดารามาไก่คอย น้องพญามัมโจกมก พอเข้าตอนจะนี่ไปยานเล่าเด้อสายศิลป์คือศิลปะโมเมน
ที่พี่น้องเข้าใจว่าสายศิลป์ถือว่าโอ้ยกันผีแล้วนะมันโมเมน สายศิลป์ของคำเหลานะฮะสายศิลป์ในที่นี่แปลว่า สายทางแห่งทรัพย์สินครับอ้าย
โอ้ยดีใจน้ำเนาะ คอยกระซวงละบาดที่คอยย่างเจ้า
บ่แมนบ่แมน
คือ
ผม
นะครับ ขอให้รับทราบ
แต่พระท่านยกมือพ่อใหญ่กับที่พระท่านปล่อยเด้อ
โหจักเจ้าของอยู่เว้ย เชิญ ไปสู้พักเชิญ
โอเคนะครับพร้อมนะครับให้กับทางด้านค่ายพิกุลทองเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางระเวศพร้อม3 2 1 ไป
ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่5หมายเลข5ของคุณ จิรายุทธจากค่ายเทพนมครับ220คะแนน ฐานจุดที่4หมายเลข10ของคุณกฤษดา จากค่าย สากลการช่าง193คะแนนฐานจุดที่2หมายเลข45ของนางสาว
ไข ฐานที่1เบอร์20พร้อมนะครับ3 2 1ไป
ท่านอาจารย์ข้อมูลฐานที่5ครับพนมไพรกับเสียยี่เนี่ยวัชรินทร์เอี่ยมรัศมีกุลนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ฐานที่5 507เทพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ของพร้อม3 2 1ไป บอกไฟคู่อ่อนบอกไฟน้องขอยน้องขอย เทพพนมสร้างสรรค์คาดว่าปีนี้สิเดเมีย
เราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่ง หมายเลข14มอบให้เทพธิดาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางโรงเวศ3 2 1ไป ของคุณครูกิ๊กนะครับโรงเรียนคำไฮ นิคมวิทยานะครับ อำเภอพนมไพรนี่นะ โรงเรียนบ้านคำไฮสำโรงวิทยา พี่บางบอกเป็นอย่างหรอกลุงนุ่น แล้วผมจากอยู่ ลูกหลานลูกหลานฐานที่สองพร้อมส่งข้อมูลครับ ครับผมชัดเจน
ออโต้เด้อไปหารถเด้อออโต้เด้อ
พี่น้องมาจากตาพญาครับ บ้านชลันพยอพนะเพิ่นมาเพิ่นมาเบิ่งนะครับเพิ่นอยากเห็น
ฐานที่หนึ่งมีความพร้อม
เสียสิฮอดบ้าน มันสิบ่ตีหนึ่งเพิ่นบ่เจ้านาย
แก้ไขนะครับฐานที่หนึ่งเบอร์40กิติยากรแก่นสาพร้อม3 2 1 ไป กิติยากร งามกับ ซื้อกับมวล
เดี๋ยวหลังเด้อเดี๋ยวหลังมา
ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับถ้าจะถ่ายภาพนะครับต้องมีโฆษกด้วยนะครับจึงจะอนุญาตให้ไปออกอากาศนะครับ
หยุดอยู่ไหลมาแต่ถ้าฐานที่สี่ที่หามามันก็ไปเรื่อยๆมันก็สิลงโตพอดีเจ้านาย นะครับ
ฐานที่5มีความพร้อมฐานที่4หลบก่อนได้ไหม ถ้าพร้อมยกมือขึ้นด้วยฐานที่4
ไม่พร้อมนะครับไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อมนะครับหลบก่อนได้ไหมครับผมโอเคนะครับ
ฐานห้าฐานห้าพร้อมนะครับ
ฐานที่ 5 หมายเลข519เป็นบั้งไฟของมิสเตอร์ไมเคิล เกเบรี จากออสเตรเลีย
ฐานสามขอข้อมูลเลยครับท่านผู้กอง
แต่ละค่ายนะครับแต่ละค่ายขอกำลังด้วย
10 ล้านมาแล้วตัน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 
เบอร์
ชาดาดาใหญ่ใหญ่ใหญ่
คนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยเลยนะครับเซฟตัวเองได้เลยนะครับ10 ล้าน ถอยเลยครับถอยเลยบานี้นี่อยู่หน้ากองด้วยการนี่ว่ามันหัวเขารถบานี้ ถอยครับถอยถอยถอยเด้อบานี้เด้อเพื่อความปลอดภัยเจ้าของ
ผมขออนุญาตไปของน้ำก่อนนะครับเด้อ
เอาคุณกู้วิริยะไปก่อนบ่แล้วกู้แดง
ไปน้ำกัน
ไปน้ำกัน
พ่อใหญ่รองนะครับเจ้าของค่ายเทพเวลาขอกำลัง แต่ละค่ายนะครับมาช่วยดึงบั้งไฟ10ล้านขึ้นฐานจุดด้วยนะครับ
ความพร้อมฐานที่3นะครับท่านผู้กองแจ้ง
ซอยกันเด้อพี่น้องซอยกันนะครับ
ฐานที่3แจ้งข้อมูลครับฐานที่3ฐานที่5เราจะจุดบั้งไฟแสนอีก2บั้ง แล้วเราก็จะจุดบั้งไฟ10ล้านนะครับ
ฐานที่3
ท่านคณะสร้างไฟฐานที่หนึ่งผมไป10 ล้านขึ้นเวที
ฐานที่ 3 เบอร์ 28เบอร์28
นี่จะมาถามว่าเงี้ยต่อ
จะยกว่าล่ะเติม คุณวรพงษ์จันทพันธ์นะครับ ดูความหวังดี บายมาแล้วกินโตอาจจะเป็นได้ยังไงกับอดเอาเด้อ
ว่า ธรรมดาละบุญบั้งไฟ
อดเอาอดเอา แต่ว่าหามไม่หามก่อนเด้อที่ตวนกัน ตัวค่อยๆมานี่ไม่ได้แง่งโอ้
ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่2หมายเลข42นะครับ ของนางสาวรัตนาจากค่ายอรไทยเบิกฟ้าครับ135คะแนน ฐานจุดที่5หมายเลข27ของ จ่าสิบเอกจินวรัตน์จากค่ายเทพนมนะครับ195คะแนนฐานจุดที่2หมายเลข28ของคุณ เมธาถวิลไพรจากค่ายเบิกฟ้านครเจีย125คะแนน ขอบคุณครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่5นะครับฐานที่5ฐานอื่นๆถอยนะครับพี่น้องก็ถอยด้วยนะครับ พี่น้องถอยด้วยนะครับฐานที่5จะจุดแล้ว
ประจำปี พุทธศักราช 2566 บอกไฟประดับเชิญนะครับ ขอบคุณบ้อง
เอาเลยครับเจ้านายเอาเลยครับประดับ
ไฟบ้างนี้สนับสนุนโดยท่านสสนิสิตสสเอมอนสินทุไพรนะครับ
หางเครื่องปล่อยออกมาเต็มที่
ไปเลย สีสัน บ้องไฟ10 ล้าน ก่อนกันเสียอ่านก่อน
กำลังครับใช้ชนวนนะครับ
ก่อนนี้แต่งโดย ครูเบิ้มราชนนท์นะครับแต่งมาเศร้านี่ปะนะ แต่งเนื้อหันปะนะ Amazing พนมไพรบ้องไฟล้านคือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็นมาปีนี้มี10 ล้านเพื่อชุ่มเย็น พ้นทุกเข็นร่ำรวยคนพนมไพร จุดขึ้นไปถวายพระมหาธาตุ มาโฮมญาติ กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้นที่นี่บ้องไฟ10 ล้านพนมไพร โด่งดังไกล ทั่วอีสานตำนานเรา ผมมือให้แน่หุ่น โอ้ยหัวเอาในขี้หอตบมือวันนี้แม่
เอาเลยครับปานี่เอาเลยครับเหมือนแล้วหางเครื่องเข้าไปที่หลังเวทีแล้ว
แล้วแต่ความเหมาะสมเด้อ แล้วเราไปประทับไปแล้วเราไป
แล้วเหรอครับอาจารย์
สาม
โอ้ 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 โอ้เป็นบุญหลายของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ผู้ลังคนสิตัวห้างเลย ตกใจเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเป็นก็ผมบ่ น้ำตาจีไหล
ดีใจดีใจนะครับตกใจน้ำ
จอเจ้าคู่ก่อนนะครับ ให้เวลาออกก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนฐานะก็จุดนะครับ ให้เกียรติบั้งไฟ10 ล้านให้เวลาออกก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ตั้ง ปีนาสิมีอีกเด้ปีนาเนาะ
48 คะแนน
ปีนาสิมีอีกเด้ ปีนามีอีกว่าท่านนายกเพิ่นว่า ท่านปลัดว่า ปีนามีอีกว่าสั่น
ได้48 นะครับผู้มักซื้อเล
บังไฟล้านมีผู้จองแล้วว่าสั่นเดี๋ยวนี้
บ้านกันเมื่อละบาทบ้าน
ขนะครับ
ปาโต
กันเมื่อละบาทเอา เวลานะครับ0 คะแนนครับขอเวลาด้วย
48 คะแนน
48 คะแนนนะครับ ต่อไปฐานที่5ครับฐานที่5
ใครกลัวแตกอยู่
ฐานข้อมูลครับฐานที่5เนี่ยหมายเลข
โอ้ย
545
แตกวื้อเลยบาทนี่เมื่อบาทนี่ แปดไม้ลาย
สักครู่นะครับ
ว่า
545เป็นบั้งไฟของคุณสมคิดคุณสมทรง พรหมประเสริฐจากปราจีนบุรีถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ให้ไหนครับบอกข้อมูล
เป็นค่ายเทพนมใช่ไหมครับ